น้องแก้วทำถุงยาแตกอะทำยาแตกอะลูก ตายละ ให้ไปเอายาแค่นี้ทำยาแตก น่า อ้าว นี่ไง เอาไปให้แม่สิ ไป เอาไปให้แม่เลย เอ้ย โดนตีอย่างหนักแน่เลย เอาไปหาแม่เร็วๆไปกินยา เร็วๆ แม่เขาไม่ตีหรอกแม่เขาเอายาไปผสมน้ำอยู่ บ้าหรือเปล่า นั่งร้องอยู่ได้ ไปเร็วแม่บอกไปกินยา นั่น เร็วๆ ไปกินยา โอ้ย
ยังอีกตั้ง3 เวลานะมากินเร็วๆ
เหลืออีก3 เวลาน่ะ เฮ้ย อีตูดเอ้ย
โคตรแม่เลย โคตรแม่อะไร จ้ะ เอา ตามไป แล้วโคตรพ่อคนนี้ มานั่งกินยาเร็ว
กลัวโดนจี้เลยแก้วร้องไห้เลย
แล้วใครที่ถือออกไป
โคตรเสียหน้าเลย
โอ้ย
อะไร ฮะ ไม่เอาพี่ใจฟ้าเหรอคะ ไม่เอาพี่ใจฟ้า
อ่า ตอนมันนักเตะอะไรไป
เท่โคตร ไม่เห็นไม่เดี๋ยวไม่เห็นอะไร มันก็เท่เนี่ย มันไม่รักกูแล้วเลย พี่ใจฟ้าใช่ไหมคะ ตอนรักเขาไปเฝ้าเขาหน้าห้องเลยเดี๋ยวฟัน เตะบอลอัดเขาโทรศัพท์กระเด็น
ปิวไปกิโลหนึ่ง
โอ้โหเท่โคตรผู้เยอะมันความอดทนอยู่นะ ถ้าความอดทนคุณหมดเมื่อไหร่เลือดหัวมันหลอดแน่
ทำเลย